สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเดิมกับช่อง 420 เทรดเพื่อชีวิตนะครับผม วันนี้มาพร้อมกับพอร์ต 44 เหรียญครับผม ปั้นมาจาก 30 ผมมาเรื่อยๆ ค่อยๆปั้นครับ วันนี้มาอธิบายออเดอร์กันครับผม มาดูการเข้าออเดอร์แบบ Basic Rejection กันครับ เทคนิค Rejection เป็นเทคนิคแบบ basic พื้นฐานครับผมที่ผมใช้มาตลอดก็สามารถทำกำไรได้จริงครับผม <laughs> เดี๋ยวรอผมไม้นี้ มี reject นิดนึงครับ <laughs> จึกหนึ่งก็เข้าแล้วผม reject ที่ดีก็ reject จริงๆจังหวะ reject จะแรงจะเบาไม่สำคัญครับ มันอยู่ที่แนวมากกว่าครับ ก็ไม้นี้ก็เป็นแนวต้านเก่า เปลี่ยนเป็นแนวรับใหม่ครับผม ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยไปดู 5 วิครับ แหมกราฟนิ่งๆไม่ค่อยวิ่งเห็นไหมครับกราฟเป็น doji เทาๆเต็มหมดแล้วเนี่ย จริงกราฟแบบนี้ไม่ค่อยน่าเท่าไหร่ครับ จริงก็ไม่สมควรเล่น แต่ผมก็ดันฝืน แต่ก็ตามรูปแบบตามเงื่อนไขก็ต้องเข้าครับผม ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ทำไมเสียวงี้ ทำไมเสียวงี้ โอ้โห เสมอ <laughs> แม่ ไม่เป็นไรครับผม นี่ เกิดการนำร่องของราคาแล้วเดี๋ยวเราใส่ต่อแล้วผม เดี๋ยวรอ reject อีกนิดนึง นี่ reject แล้วครับ จัดไป โอ้โห ติด delay อีกแล้ว แม่ ชอบให้ลุ้นอยู่เรื่อย เปิดมาไม้แรกก็เสมอเลย <laughs> แล้วผมเข้าต่อเนื่องได้ เพราะ doji บ่งบอกถึงการอ่อนแรงแล้ว เราก็ลุยครับผม อย่าไปซีเรียส ขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปแรงของผมเดี๋ยวจะโดนโซนบนตบผม ตรงนี้ตอนนี้เราเล่นเขาเรียกกลางแม่น้ำครับผม ขึ้นไปก็มีโอกาสโดนตบได้ ลงมาก็โดนสอยขึ้นได้เช่นกันครับ นี่กลางแม่น้ำที่ผมตีกรอบสีโซนไว้ว่า กราฟน่าจะขึ้นได้ถึงประมาณเส้นบนนะนี่จังหวะที่ผมกะไว้ มันก็ไปถึงจริงครับ แต่ไปถึงแล้วเราก็อาจจะเสียวเล็กน้อยครับ เพราะว่า มัน อาจจะโดนตบลงมาได้ เดี๋ยวมาอธิบายสักหน่อยครับ กราฟเนี่ยที่ผมตัดสินใจเข้าคือกราฟเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะผมใน ทำ swing high swing low ที่ชัดเจนขึ้นไปเรื่อยขึ้นไป จนมาเนี่ย กราฟเข้ามา breakout ผมนี่สังเกตจากแท่งนี้เป็นแท่งเขียวแข็งแรงแรงซื้ออยู่มาก breakout ผม breakout ขึ้นไป breakout ขึ้นไปแล้วก็ กราฟก็ค่อยๆลงมาผมสังเกตจากแรงขายที่อ่อนแรงแท่งนี้แข็งแรงครับแท่งนี้เริ่มลังเลแล้ว นี่แรงลังเลเข้าไปใหญ่แรงขายน้อยผมสังเกตตรงนี้เลยแล้วแท่งนี้มาปิดอ้าว ไม่ปิดเหนือแนวครับผม และแท่งนี้เป็นแท่งแดงน้อยๆเนี่ยผมก็เลยอ่านว่าโอ้แรงขายเริ่มอ่อนแอลงแล้ว แล้วตัดสินใจเข้าแท่งนี้แต่มันไปเสมอ เมื่อเสร็จปุ๊บผมก็รอ reject นี่ที่ปลายไส้นี้อีกทีครับ แล้วก็โอ้ขึ้นไปปิดเขียวได้สวยงาม pattern นี้ก็เป็น pattern basic ตามเทรนของ rejection นะผมนี่ตรงนี้อ้างอิงจาก doji นำทางเหมือนกันนะผมนี่ doji นำทางเหมือนเดิมนะผม แนวที่ผมใช้ เป็นแนวเดิมๆครับที่ใช้ แนวต้านเก่าเปลี่ยนเป็นรับใหม่แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรตามเทรนขาขึ้นนะผม ตามแรงส่วนใหญ่ของตลาดไปก็ ผมตีแนวว่าเนี่ย แรงตรงนี้มีแรงขายอยู่ ถ้ามันไม่ถึงก็มีโอกาสโดนทุบนะ ผมจะตีระยะวิ่งของกราฟเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ต้านเก่า เป็นรับใหม่ basic ตามเทรนครับผม เดี๋ยวไปรับชมไม้ต่อไปครับ มาถึงไม้ที่2ของเราครับผม นี่เจอแนวอีกแล้ว แนวนี้เป็นแนว doji นำทางอีกแล้วผม เป็น doji ที่กราฟลงมาแข็งแรง ส่งกราฟได้แรงกว่าครับผม นี่ตรงนี้แปลว่ามีแรงซื้ออยู่มากครับผม สังเกตจากชุดแท่งเทียนชุดนี้ ชุดเขียวแข็งแรงนะครับผม และหลังจากนั้นกราฟลงมาแข็งแรง แล้วเกิด doji ลังเลอ่อนแรงครับผมเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากแนวนี้ basic เหมือนเดิมครับผม ทางง่ายๆ แนวชัดๆครับ doji นำทางกรอบเนี้ยบอกว่ามีแรงซื้ออยู่มากครับผมเนี่ยกรอบเขียวๆเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไป กราฟลงมาแข็งแรง แต่อยู่ๆก็มาเกิดลังเลและอ่อนแรงครับ ผมกดเข้าทันทีโดยไม่รอ reject ครับผมไม้นี้ก็ แต่กราฟกระชากลงมาติดให้เราข้างล่าง ถือว่าโชคดีครับผม มีดวงด้วยครับผมไม้นี้ ง่ายๆเลย อีกแนวหนึ่งที่เป็นแนว ตัดสินใจได้คือเนี่ย เป็น trend line สั้นๆครับผม แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้ว trend line แต่ก็มีแนวเห็นไหมส่งกราฟขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงตรงนี้ก็มีโอกาสขึ้นแข็งแรงได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นวิชาที่ร่ำเรียนมาจากหลายสำนักครับ เอามาประกอบ การตัดสินใจได้ <laughs> สวยงามครับผมไม้นี้ก็เนี่ย ถ้าไม่กระชากลงมาติดข้างล่างให้เราเนี่ย เสมอแน่นอนนะผมไม้นี้ เกือบไม่รอดแล้ว แต่ก็นี่ครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราได้เทรดกันมาปั้นมาจาก 30 เรื่อยๆครับ ปั้นมาจาก 30 ก็แพ้ชนะสลับกันไปครับผมมีวันหนึ่งแพ้ยาวก็มี แต่วันนี้ก็ชนะรัวๆจบไม้ 2 ไม้ติดอยู่ที่ 27 2 ไม้ติด 4 ไม้ วันนี้ขอจบงานในเพียงเท่านี้ครับผม 2 ไม้ติด ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ